สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง มิสเตอร์ เกมนะครับ และคลิปนี้นะฮะทุกคนผมจะมากินกุ้งแช่น้ำปลานะครับผมหลังจากที่ไม่ได้กินมาเป็นเดือนนะครับผมที่มีโควิดระบาดนะครับผมก็ไม่ได้กินกุ้งแช่น้ำปลาเลยนะฮะวันนี้ก็อดไม่ไหวฮะกินกุ้งแช่น้ำปลาดีกว่า <laughs> หิวมากครับทุกคนครับไม่ได้กินมาเป็นเดือนนะฮะวันนี้ก็อดไม่ไหวครับผมจัดสักหน่อยนึงเนาะ นี่ก็ทำความสะอาดมาเรียบร้อยครับผมแช่โซดาล้างน้ำเกลือนะครับผมแล้วก็ ล้างแบบสะอาดสะอาดมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะบีบมะนาวเพิ่มด้วยนะครับทุกคนนะ เราจะบีบมะนาวราดไปเลยครับทุกคน อื้อหือ วันนี้กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ เพิ่มความแซ่บครับผมบีบมะนาวไปเลยฮะ หอมมะนาวครับ อื้อหือ แมลงวันครับผม มาครับทุกคนครับ กินกุ้งแช่น้ำปลาด้วยกัน นี่ กินกับซีฟู้ดแซ่บๆหอมๆมีผักชี ผักกาดนะครับผมอันนี้ปลูกเองนะครับผมผักวันนี้ อืม มาครับทุกคนครับกุ้งแช่น้ำปลาครับผม อืม ไม่ได้กินเป็นเดือนอร่อยมาก <laughs> ผักชีปลูกเองครับทุกคน อื้อหือ ผักที่เราปลูกเองมันจะกินได้แบบเต็มปากเต็มคำนะทุกคนเนาะ เวลาเราซื้อมาจากตลาดเนี่ย กินมันกับข้าวแม่งข้าวแม่งอยู่อ่ะกลัวยานะครับผมอันนี้เราปลูกเองครับผมกินแบบจุใจไปเลย อื้อหือ นี่แตงกวาครับ แตงกวาไม่ได้ปลูกเอง <laughs> นี่ผักกาดนี่ปลูกเองครับ อืม น้ำจิ้มแซ่บมากครับผมทำเองครับวันนี้ อื้อหือ อยากกินกุ้งแช่น้ำปลาแบบหิวกระหายมากทุกคน <laughs> อืม ให้ดีเดี๋ยวเราราดไอ้ ราดราดน้ำจิ้ม ไปนิดนึงนะทุกคนเนาะเนี่ย อืมโหลืมไปครับทุกคน เรามีกระเทียมด้วยนะทุกคนนะ ขาดไม่ได้ครับผมกระเทียม วันนี้กระเทียมแบบเป็นหัวใหญ่ๆไม่มี <laughs> จัดหัวขนาดนี้ อืม สองตัวเลยเป็นไงครับทุกคน วันนี้แซ่บที่สุดครับทุกคนเพราะว่าหิวกระหาย <laughs> วันนี้กุ้งแบบสดได้ใจมาก อืม จางเหี่ยว ไม่อร่อยครับ อืม มาทุกคนครับกินด้วยกันครับผม วันนี้แบบแซ่บๆเลยครับ กระเทียมอันนี้จะฉุนเผ็ดกว่า อร่อยกว่า อืม อืม กุ้งแบบเด้งมากทุกคน บ้านทุกคนเป็นไงกันบ้างครับผมฝนตกไหมเขาบอกว่าพายุเข้านะครับช่วงนี้เนาะตอนนี้รู้สึกว่าจะเข้าภาคอีสานก่อนเดี๋ยวภาคเหนือก็จะตามมานะครับผมตอนนี้รอให้ฝนตกมากๆเลยครับทุกคนครับร้อนมากแล้วก็ อยากจะไปจับอึ่ง <laughs> เดี๋ยวถ้าฝนตก เดี๋ยวเราไปจับอึ่งกันนะทุกคนเนาะ ตอนนี้รอก่อนนะฮะ หืม จับมาก เราราดน้ำจิ้มไปเนี่ยมันจะ สุกๆนิดนึงนะทุกคนเนาะ โอเคเลยครับผม มันสะดุ้งสะดุ้งอ่ะเนี่ย มันจะไม่ดิบมากครับ กำลังดีครับผม วันนี้อร่อยมาก มาครับทุกคนครับ อืม วันนี้มีแต่แตงแก่ทุกคน ดูดิ แตงไม่หวานเลย แซ่บๆเลยครับทุกคน แซ่บพอน้ำจิ้ม สุดยอดน้ำจิ้มวันนี้ สามรสจริงๆ อืม มื้อนี้สมกับที่เราคอยมาเป็นเดือนครับทุกคนครับ <laughs> แซ่บมาก อื้อหือ อืม เผ็ดกระเทียมครับ ตอนเย็นๆลมดีมากครับทุกคนครับ ตอนกลางวันนี่อยู่ไม่ได้ครับผม จากที่อาบน้ำมา ออกห้องน้ำมาปุ๊บ เหงื่อไหลปั๊บเลย <laughs> ตอนนี้โอเคเลยครับผม อืม กุ้งเด้งแล้วก็หวานมากครับวันนี้ อืม ไม่อยากให้หมดเลยครับทุกคน เหลือสามตัวเอง <laughs> อืม ตัวสุดท้ายครับทุกคน ไม่อยากให้หมดเลยครับผม <laughs> มื้อนี้อร่อยมาก กุ้งก็สด น้ำจิ้มก็อร่อยเด้ง หวาน มาครับทุกคน กินด้วยกันครับ โอเคครับทุกคนครับ คลิปนี้ก็มากินกุ้งแช่น้ำปลานะครับผม อร่อยมากเลยนะฮะ หลังจากที่เกิดโควิดมานะผมก็ไม่ได้กินเลยนะครับ เป็นเดือนๆเลยนะฮะ โอเคครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะฮะ และคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ